สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นะคะ เซตละ สามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ภายในหนึ่งเซตจะมี กระถางห้าหรือกระถางหกให้หนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็เป็นกระถางสี่อีก สี่กระถางนะคะ รวมแล้วหนึ่งเซตจะมีห้ากระถางเนาะ ปูลงคลิปวันที่ หก มิถุนายนนะคะ จะส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะ เรามารับชมเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ นี่นะคะ เอาไปก็เอาไปตั้งได้อีกต้องอีก สองสาม เดือนนะคะ ค่อย ถ้าอยากเปลี่ยนกระถางค่อยเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นหงส์ดรุณนะคะ หงส์ดรุณ นี่ หงส์ดรุณ โตเต็มที่เขาจะกัดสี ตามรูปต้นแม่ที่ปูให้ให้ดูเนาะ ปลูกเป็นฟอร์มกอก็จะสวยนะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยนะคะ นี่นะคะ หงส์ดรุณนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัว ไม้ด่างใบกลมนะคะ เจ้าสัวเนาะ กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ กัดสีสวยๆหวานๆกัดทุกใบนะคะ นี่นะคะ ในหนึ่งเซตนี้จะมีไม้มีชื่อนะคะ สี่กระถางเนาะ แล้วก็ลูกไม้เมล็ดหนึ่งกระถางเนาะ กระถางที่ห้าแม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ กระถางที่ห้านะคะ นี่เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะ ดูเซตเผื่อไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่ชอบหมดเนาะ เซตที่สอง กระถางที่หนึ่งจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ มีสามต้นในกระถางเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ นี่ด่างฮาร์ปเลยนะคะ มีสามต้นในกระถางนะคะ เบญจรงค์น้ำทองไม้แยกหน่อ กระถางที่สองจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ นี่ก็ด่างฮาร์ปเหมือนกันนะด่างสวยเลยนะคะ นี่นะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นสยามเพร์ลนะคะ สยามเพร์ล ตัวนี้ก็เป็นไม้ด่างอีกหนึ่งตัวนะคะ แต่หน้าเขาจะเข้มๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ สยามเพร์ลกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณ กัดสีสวยๆเลยนะคะ โตไป จะสวยมากนะคะถ้าเขากัดสีทุกใบนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่นะคะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะที่ปูเลี้ยงเนาะนี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นปีศาจแดงพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะจะเป็นด่างเปรอะเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะกระถางที่ห้า เซตที่สองนะคะเซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะเซตที่สาม กระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะ นี่นะคะเขาจะเป็นด่าง ริ้วๆแบบนี้นะคะเทพหลงฤดูเป็นบอนกาบนะคะอยู่ในกระถางห้านะคะ นี่นะคะเทพหลงฤดูนะคะ กระถางที่สองจะเป็นนาราทัศน์นะคะนาราทัศน์ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายแบบนี้เลยนะคะองค์หญิงทอฝัน กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นราชาวดีนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้ใบกลมด่างนะคะ ราชาวดี กระถางที่ห้า ตัวนี้แม่จะเป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ สีชมพูหวานเลยนะคะ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะจะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะกระถางหกนิ้วเนาะ นี่นะคะป้ายสวยๆเลยเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะใครยังไม่มีเนาะเก็บได้เก็บนะคะราคานี้ กระถางที่สองจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ ด่างสวยทุกใบนะคะเทวกรรมรังรักนะคะ กระถางที่ สามจะเป็นรัตนสินนะคะรัตนสินหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะรัตนสินนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ ดูหลอดใหม่มานะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เทพสายรุ้งนะคะกระถางที่สี่ นี่นะคะ กระถางที่ห้าจะเป็นลูกเจ้าปอแก้วนะคะลูกเจ้าปอแก้ว นี่ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นพญานาคราชนะคะมีลูกสองนะคะก็คือมีหัวแล้วแน่นอนเนาะนี่นะคะเป็นบอนกาบนะคะอยู่ในกระถางหกนะคะ นี่ต้นลูกต้นที่สองเนาะ นี่นะคะ เอาไปก็ เลี้ยงให้เขาเป็นฟอร์มกอก่อนก็ได้นะคะค่อยย้ายกระถางเป็นกระถางใหญ่เนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเจ้าสาวนะคะอันนี้ใบใหม่เนาะป้ายสวยป้ายชัดเลยนะคะ เจ้าสาวนะคะทำยากมากนะคะตัวนี้ กระถางที่สามจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ หลอดใหม่มาแล้วนี่นะคะดูความด่างเขา เทวกรรมรังรักกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปูโสมนะคะ ยิ่งโตเดี๋ยวเขาก็จะยิ่งเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะปูโสมเนาะนี่นะคะ ก็คือถ้าแค่ต้นนี้ต้นเดียวก็ สองร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะปูโสมนะคะใครยังไม่มีเนาะเก็บได้เก็บนะคะ กระถางที่ห้า แม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะ มีสองต้นสองหรือเปล่าสองต้นในกระถางนะคะนี่ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ ดูความความป้ายเขานะคะ ลึกมาก นี่ อยู่ในกระถางหกนะคะอยู่ในกระถางหกเนาะเหมาะแก่การทำแม่พันธุ์นะคะนี่ ป้ายลึกมากสวยมากนะคะกระถางที่หนึ่ง ชายชนนะคะกระถางหก กระถางที่สองจะเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัว นี่นะคะใบใหม่เนาะเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ เจ้าสัวกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทอง นี่นะคะ ศิลาหุ้มทอง กระถางที่สี่จะเป็นริมขอบฟ้าด่างนะคะด่างทุกใบนะคะ เนี่ยแค่ต้นนี้ก็ ถ้าขายจริงๆก็ร้อยห้าสิบนะคะนี่นะคะริมขอบฟ้านะคะ ด่างสวยทุกใบ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้านี่นะคะแม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ แต่มองเผินๆก็เหมือนสยามนฤมิตนะคะเป็นไม้ใบกลมเนาะ มีสองต้นสองต้นในกระถางนะคะนี่กระถางที่ห้า เซตที่หกนะคะเซตที่หกไม่มีสำรองนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดจะเป็นเซตลูกไม้เมล็ดนะคะลูกไม้เมล็ดนี้ มี หกกระถางนะคะ มีไซส์ตั้งแม่ให้หนึ่งกระถางแล้วก็มีลูกด้วยนะคะ นะคะเขายุบเนาะแม่เขายุบไปเพิ่งเพิ่งตั้งขึ้นนะคะ แต่หัวมีแน่นอนเนาะ แม่จะเป็นลูกไม้ด่างนะคะพ่อเป็นทับทิมทารานะคะ มองเผินๆเขาจะเหมือนจะเป็นคล้ายๆบอนกาบเลยแต่ไม่มีกาบเนาะ ใบเขาจะห่อขึ้นนะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่มือใหม่บางคนอยากลองผ่านะคะนี่นะคะ ทำจำนวนเนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่เดี๋ยวแป๊บนึง กระถางที่สองแม่เป็น แม่เป็นทับทิมทาราพ่อเป็นยอดมงกุฎนะคะ ตัวนี้ถ้าตอนส่ง ใบนี้อาจจะช้ำนะคะเพราะว่า ก็เกือบเผือกเนาะใบนี้แต่เนี่ยมีติดด่างมาอย่างนี้นะคะ แจ้งก่อนเนาะใบนี้อาจจะช้ำแต่เขาไม่ใช่ใบล่าสุดเนาะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะมี สองต้นในกระถางนะคะเป็นไม้ใบกลมเนาะ นี่นะคะกระถางที่สาม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะแม่เจ้าปอแก้ว พ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างใบกลมเหมือนกัน แต่คนละหน้ากับตะกี้นะคะนี่ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ กระถางที่ห้า กระถางที่หก แม่เป็น เจ้าปอแก้ว พ่อเป็นศิลาเพชรนะคะมีสองต้นสองต้นในกระถางเนาะตัวนี้ นี่นะคะ เหมือนสยามนฤมิตเลยนี่นะคะ เซตที่ เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดเซตที่เก้าจะเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะหนึ่งเซตจะมีสามกระถางเนาะราคาก็เท่ากันนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ก็คือเลี้ยงนอกตู้พวกนี้น่าจะมีหัวหมดแล้วนะคะจะมีทั้งกระถางห้ากระถางหกนะคะหนึ่งเซตมีสามกระถางเนาะเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ นี่นะคะมีสองต้น ก็คือหัวน่าจะเอาไปผ่าได้เลยเนาะ ปูไม่ได้รื้อดู นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้สบายถ้าใครไม่อยากผ่าก็เอาไปเลี้ยงต่อนะคะ กระถางที่สองจะเป็นนางวิชุดานะคะมี หกต้นในกระถางเนาะนี่นะคะจะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะนางวิชุดานะคะ คุ้มนะคะถ้าขายแยกก็จะเกินสามร้อยห้าสิบนะคะตัวนี้จะเป็นโกเมนนะคะ โกเมนนี่ก็มีสามต้นในกระถางเนี่ยเขายุบไปแล้วกำลังโผล่เนาะ อยู่ในกระถางน่าจะ ห้าจุดห้า นะคะตัวนี้ โกเมนนะคะ นี่นะคะ นี่ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะจะเป็นกระถางหกสองกระถางแล้วก็กระถางสี่หนึ่งกระถางเนาะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นนิลเสนนะคะ มีน่าจะเจ็ดแปดต้นเลย เลี้ยงนอกตู้นะคะได้สบายเลยนะคะ นิลเสนนะคะอยู่ในกระถางหกนะคะนิลเสน กระถางที่สองจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่นะคะ มหาเศรษฐีป้ายแบบนี้เลยนะคะมีห้าต้นเนาะ หัวก็ ไม่ไม่รู้ว่าจะใหญ่เท่าไหนนะคะอยู่ในกระถางหกเนาะ นี่นะคะ มหาเศรษฐี กระถางที่สามจะเป็นหงสุวรรณนะคะมีสี่ต้นในกระถางแต่หน้าคือแจ่มหมดแล้วนะคะ เป็นตัวที่ปูเลี้ยงนอกตู้เนาะปูไม่ได้อัพกระถางนะคะ นี่นะคะเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า สำหรับวันนี้ปูมีชุดเซตมาแบ่งนะคะเก้าเซตนะคะก่อนจบคลิปวันนี้ปูจะพามาดูไม้ที่ไม้เก่าที่ปูเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ฟอร์มกอแบบ ใหญ่มากอยู่ในกระถางเท่าไหร่นะสิบสองหรือเท่าไหร่ไม่รู้ นี่นะคะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย นี่ อันนี้จะเป็น อะไรเนาะ ง้าวกวนอูนะคะนี่นะคะ นี่ แล้วก็ดูหงดารุณนะคะนี่ อยู่อยู่นอกตู้คือแบบว่ากัดสีสวยมากนะคะ นี่อึ๊บ ตัวนี้จะอยู่ในกระถางแปดนะคะที่ปูเลี้ยงนอกตู้เนาะ นี่นะคะหงดารุณสวยมาก ส่วนมากก็จะเลี้ยงบอนเก่านะคะนี่ก็จะเป็นสีปาดนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกทรัพย์เนาะเลี้ยงนอกตู้ก็จะสีแบบ สวยนะคะนี่ มาดู น่าจะเป็น ปูไม่แน่ใจว่าอมพระพาไหมนะคะเนี่ยเลี้ยงนอกตู้คือเขาจะสวยมาก นี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ไก่ทองประเสริฐ เนี่ยเป็นตัวที่ปูเลี้ยงนอกตู้นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันประมาณนี้เนาะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ